ฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อมาสุขสุขคน สบายดีเจ๊ <laughs> ฝนตกเรา ได้เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ จะไปลาดหน้า น้องชายของอีแม่เนาะก็ ครูคิวเอิ้นปูปูไหม กำลังลงมา จากบ้าน ลงมาทาเรือ เออ ฝนตกพี่น้องพ่อแม่เสือกันฝนก็ผลิตเองนะนี่ อัน ธงยางตัดบนคอกับบนอันแขนใส่ <laughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้ก็คือซ้ายนำท่าแล้ว ระวัดระมัดระวัง น้ำสิลาย
สหาย สะเบีย ตายห่า
โอ้ เรียบร้อยแล้ว เมื่อกลเนี่ย
ตายแล้ว
นี่เต็มหัวไหม
เพื่อที่จมโอ้
โจโม สามคนกันบ่เตี้ย สามคนกันบ่
เข้าหัวก็ได้ได้นะเข้าหัวได้นี่นะ
เฮ้ยเจ้าของเรือ เออคือเรือใหญ่ตัว อู้เรือหน่อยจมแหละ โอ้พลาดนี้ พลาดนี้ อื้อ
เครื่องอื่นบอกปานใดกูอื่นแล้วอยู่นี่น่ะ
บ่เป็นหยัง อื่นจังไดมันก็แห้ง
หาย
มาแจนมาพายเรือแม่ไปตั้งจองที่หัน
เอา
หัวพระ
เจ้าของเรืออยู่กับหัวตัวเจ้าของเรือนี่
จะผมผมเลยผมไม่จะผม
ขอเจ๊ โอ้ยฝนนี่ เมื่อปาดยางก็บ่ได้จักเม็ดเตียเอ้ย โอ้ย วันนี้แตนเดียด นี่อัน อันนี้โปรบัด เดียดซุปนะพี่น้องเอ้ย แต่เรื่องๆหั่น เดียดซุปแล้วก็เดียดบนนี่แหละโอ้ ตาเบิ่งบ่เห็นเลยนะ มื้อนี้ฝนน่าจะตกเบิดมื้อมื้อนี้นะเบิ่งทรง เบิ่งท้องฟ้าเด้อพี่น้องปุ่น
จับเรือไปกันจับเรือไปกันค่อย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 
เอายังอีก
รู้สึกคาย
<laughs> โอ้เปียกหมดแล้วนะเนี่ย
ไป
ไปไปนี่
ชีวิตไทยนะคุณ
มันไผญี่ปุ่นเตี้ย มันไผญี่ฝั่งนั้น
โอ้ยแต่นี้มัน โอ้ยไปพุ่นเรือพ่อพุ่นเลย เอ๊ะ
ถอยถอยอายถอย
ลงแขน ลง
เอาไว้ใจเลยนะ
ได้แล้วได้แล้ว
มันไม่ได้คิดได้เอ๊ะพันเหลือเถอะ
ขึ้นมาบอกได้
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะหันก็มีก้อนเล่าไปอย่างไร เอาไปที่ไหน เหลือไป
โอ้ก็ตกที่นี่ติดต่อกันหมดมือสองมือสามมือนี่มีวางน้ำลายอีกแล้วปีนี้นี่
นั่งถึงเมื่อว่า
ป้าเสียกันฝนนี่ได้มาจากบนเดียวกันเว้ย
ไปกับเจ้ามา
<laughs> ยี่ห้อเดียวกันเสียกันฝนเด้ ยี่ห้อเดียวของเฮาเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยอยู่ฝากนั่นพระเจ้านั้นจะไปกรีดยางพารามาที่นั่นไม่น่ะ โอ้ <laughs> จะลมอยู่แล้ว เพื่อผู้เสียนี่เนาะ กรีดยางมา เอาแม่ที่แซงกรีดยางขึ้นมาแล้วพี่ ไปหน้าแล้วแซงมัน โอ้ยลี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 อือ วู้ วู้เอ้า หูเพิ่นบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง ไปยางมา
ไปยัง
ไปยัง โอ้ อัน ตึงสุดคนนี้เนาะหมดทั้งหมู่บ้านคนนี้แหละพี่น้องตลกเลยหูเพิ่นบ่ค่อยได้ยินประมาณใด เออ เออไปไปออกไป
เดี๋ยวน้ำมันมาแล้ว
ไม่ผมไม่มีมือครับ
เอาไปนะเอาไป
แซงไปหน้าไผแซง แซง ไปหน้าไผ เจ้าเฟื่อหน้ามันนี่ ไม่ได้สวยแล้ว
ช่วยนะ
แล้วสาวค่อยสวย <laughs> เฟื่อหน้าในติ ได้เวียกได้การบ่ฝนตกนั่นนี่นี่ นี่หน้าหลังทำอิฐ <laughs> เบอร์ เบอร์ เอออย่าเด้ออย่าเด้อ อ้าวแต่ของเฮือนี่ คือเปียกแท้
โอ้ย เปียก
โอ้แต่นี่ นำ สบายแล้วเนาะ วันนี้สองคนนะพี่น้องวันนี้ครูคิวกับอันน้องชายอยู่ทางล่างนั่น มาเฟื่อหน้าให้ปุ้มไม้คำดีเพราะว่าปุ้มไม้คำดีเพิ่นมีเวียก สองคนมามาลาดหน้าให้เพิ่น วันนี้ได้แจ็คล็อกอ่ะ วันนี้ได้สีล็อกพี่น้องเอ้ย ล็อกใหญ่เด้ หน้าเพิ่นมีทั้งหมดอยู่แปดเก้าล็อกนี่แหละเนาะเมื่อวานนี้สองคนมาก็ได้เกือบได้ครึ่งนึง นี่วันนี้มีคนมาก่อนแล้ว น้ำแสงทองอ่ะเด้จับรถเลยแม่น่ะ <laughs> คิดแซงชแนลอ่ะ อุ๊ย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  เราต้องแล่น อู้ อู้ โอ้มื่นก็ดีเนี่ย เห็นไหมเตี้ย คุณมื่นโอ้ น่ารักนี่นะพี่น้องน่ารักนี่ <laughs> วัตถุ <laughs> แม่ครัวแม่ครัว เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดน่ารักนี่แหละ ผู้หญิงก็มาช่วยกันลกก้าผู้ชายมาช่วยกันเฟื่อหน้า โอ้จ้างหัวหน้าสหพันธ์มาเป็นแม่ครัวนี่ <laughs> หัวหยางสมคิด <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเที่ยงหน้าเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตั้งแต่ขามนำมาสิบ เอ็ดนาทีฮอดเที่ยงหน้าละ ก็จะได้ขอตัวไปเวียกไปการก่อนเนาะ ทงหน้าหมดแหละฝนตกก็ได้พี่น้องเอ้ย โอเค เบิ่งผู้ชายน่าจะมีประมาณสี่คนอยู่หันหาคนหกคนทางเฮาเจ็ดคนทางหนองทราย เจ็ดคนเนาะรถไทยมีสองคันพี่น้อง โอ้ผู้หญิงก็หลายเด้อ ผู้หญิงกับเด็กน้อยหลายอยู่ นี่ นางเอกเข้า ท้ายก็จะมาหอดเลย ลี่น้องและสวยล่ะ thank you โน <laughs> โอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ยโอเคโอเคพี่น้องขอตัวเฮ็ดเวียกก่อน แล้วพบกันไหม ก็ใช้กดเท่านี้ เอาไปเฮ็ดเวียกสบายดีพี่น้องนะ
สบายดี
อ๋อจะบูมา แล้วพบกันพี่น้องสบายดี